อะไรครับ
อ๋อ อันนั้นก็ผมไปถ่ายเป็นโปรโมทการท่องเที่ยวของทาง
อืม
ฮ่องกงครับ แล้วก็เลยใส่ชุดอย่างนั้นครับ
อืม
เพราะว่า มันเป็นการล้อธีมของภาพยนตร์ฮ่องกงในยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาจัดการมาให้ครับ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดังสมัยยุค
เออ
90 ของทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม
หลายเรื่องเลยครับ ใช่ครับ
อืม
เดินเชิดเลยฮะ
<laughs>
ที่ฮ่องกงฮะ ก็เดินเดินแล้วก็เริ่มจากจับผู้จัดการก่อนฮะ
อืม เออ <laughs> คุณ
ครับ
ออก
โชว์โดนจับเลยเหรอคะ
แต่คุณโชว์
โดนจับฮะ ครับ
<laughs> เขาขืนไหมคะเขาฝ่าฝืนไหมคะคุณ
ผมใส่กุญแจมือเลยฮะ ครับ
<laughs> จับไม่ยากเลยเหรอครับพี่โชว์
จับไม่ยากครับ เดินอยู่ใกล้ๆต้องดูแลผมอยู่
เรื่องคุณตำรวจเนี่ยค่ะคุณ
ครับ
ตำรวจล่าสุดค่ะที่ฮ่องกงอันนั้นเป็นอะไรคะ
อ๋อ อันนั้นก็ผมไปถ่ายเป็นโปรโมทการท่องเที่ยวของทาง
อืม
ฮ่องกงครับ แล้วก็เลยใส่ชุดอย่างนั้นครับ
อืม
เพราะว่า มันเป็นการล้อธีมของภาพยนตร์ฮ่องกงในยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นผม
อืม
cover เป็นเหลียงเฉาเว่ยฮะ
โอ้อันนี้คือลุคนี้เรา
ครับผม
request เองหรือว่าเขาจัดการ
เขาจัดการมาให้ครับ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดังสมัยยุค
เออ
90 ของทางฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม
หลายเรื่องเลยครับ ใช่ครับแต่ว่าชุดตำรวจจะเด่นหน่อยครับ
อืมพอได้ เออพอได้ใส่ชุดนี้แล้วความรู้สึกของโอ้มันเป็นไงบ้างครับ
ครับ เดินเชิดเลยฮะ
<laughs>
ที่ฮ่องกงฮะ ก็เดินเดินแล้วก็เริ่มจากจับผู้จัดการก่อนฮะ
อืม เออ <laughs> คุณ
ครับ
ออก
โชว์โดนจับเลยเหรอคะ
แต่คุณโชว์
โดนจับฮะ ครับ
<laughs> เขาขืนไหมคะเขาฝ่าฝืนไหมคะคุณ
ผมใส่กุญแจมือเลยฮะ ครับ
จับไม่ยากเลยเหรอครับพี่โชว์
จับไม่ยากครับ เดินอยู่ใกล้ๆต้องดูแลผมอยู่
แต่พอหลังจากรูปนั้นมันออกไป
เป็นไวรัลนะ
สาวๆเขาก็บอกว่าอยากโดนจับเอออยากโดนคุณตำรวจจับ
อ๋อครับ คือ ผมว่าต้องขอบคุณพี่โชด้วยครับเขาถ่ายรูปสวยครับ
อ่า
แล้วก็ตรงนั้นแบบว่าบรรยากาศมันได้ด้วยครับ จริงๆเป็นที่ที่ถ่ายหนังเรื่องนั้นเลยครับ
อืม อื
ที่โอยืนอยู่อะไรเงี้ยครับ
ม
แล้วก็ท่าที่ทำอยู่ด้วยครับ
อืมเงินได้เยอะ
คือพี่โชว์เป็นตากล้องแน่นอน
พี่โชเป็นตากล้องครับ
และเป็นผู้ที่ถูกโอ้จับด้วย
ถูกรวบด้วย
อ๋อโอเค
มันอยู่รวมในธีมนั้นครับ
<laughs> เป็นทุกอย่างให้โอ้เลยเหรอคะ
เป็นหมดฮะ
เออเป็นไงพอได้เห็นแบบว่า feedback คนชมว่าหล่อมาก
โอ้ก็ดีใจครับ ก็โอเองก็ชอบครับ เพราะว่าแบบเป็นชุดที่แบบจริงๆแล้วเขาเลิกใส่ไปแล้วมันไม่มีแล้วครับ เป็นชุดเก่าอะไรเงี้ย ก็ดีใจครับได้ใส่ แล้วก็เราก็เคยดูเราเป็นแฟนหนังของประเทศเขาด้วยอะไรเงี้ย ก็ดีใจครับได้ไป แล้วก็ดีใจที่คนชอบครับ
ๆหลายคน หลายคนอยากเป็นผู้ต้องหา
ครับ
<laughs> เหมือนคุณโชว์
<chuckles> ครับผม ก็ดีใจครับ
<laughs> อืม
ยินดีมากๆครับ
อืม
หลังจากนี้จะมีการร่วมงานกับทางฮ่องกงอีก
จริงๆก็มีไปอีกรอบแล้วครับผม แต่ยังไม่ออกครับ
อื อันนี้คือเป็นในฐานะ อะไร brand ambassador หรือว่ายังไงครับ
จริงๆเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวครับ
อ่า
ใช่ครับเป็น brand ambassador ของการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อืมหลังโปรเจกต์หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง
จริงๆไม่ได้มีของโออย่างเดียวก็มีของนักแสดงคนอื่นด้วยครับ
อ่า ลุคต่อไปคุณโอพูดได้หรือยังครับว่าจะออกมาเป็นลุคไหนอะไรยังไง
จะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับจะไม่ได้มาเป็นธีมแบบนี้
อืมได้เห็นภายในปีนี้ไหมครับโอหรือยังไง
ปีนี้ครับน่าจะเห็นปีนี้แหละครับ
โอเคอ่ะอีก